พระพุทธเจ้าเคยถูกกล่าวหาว่าพาผู้หญิงหนี ฟังดูแล้วเหลือเชื่อใช่ไหมครับ แต่เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงในสมัยพุทธกาล เมื่อพระพุทธศาสนาเริ่มเจริญ มีผู้คนมากมายละทางโลกเพื่อออกบวช บางคนเป็นพ่อ บางคนเป็นลูก เป็นสามีที่วันหนึ่งทิ้งบ้านมาแสวงหาความจริง เรื่องนี้ทำให้คนบางกลุ่มไม่พอใจ โดยเฉพาะพวกพราหมณ์และลัทธิอื่นที่เสียศรัทธาและอำนาจ พวกเขาคิดแผนการร้ายเพื่อทำลายชื่อเสียงของพระพุทธเจ้า จึงส่งหญิงสาวผู้มีรูปลักษณ์งดงามว่าจิญจมาณวิกา เธอแสดงตนเป็นผู้เลื่อมใสศรัทธาธรรมะมานั่งฟังเทศน์เป็นประจำ เวลาผ่านไปเธอเริ่มแสดงท่าทีว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระพุทธเจ้า วันหนึ่งเธอเดินมาที่วิหารกลางเมือง ลูบท้องและเสแสร้งว่าตั้งครรภ์แล้วตะโกนใส่ฝูงชนว่าพระสมณะโคดมคือพ่อของลูกในท้องข้า เสียงโจษจันดังทั่วเมือง ศรัทธาของมหาชนเริ่มสั่นคลอน พระสาวกทั้งหลายตกใจและโกรธเคือง แต่พระพุทธเจ้ากลับนิ่ง ไม่ตอบโต้ ไม่ปฏิเสธ ไม่อธิบาย เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่วัน จิญจมาณวิกา เกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรง จนสารภาพกลางลานว่าถูกจ้างมาใส่ร้าย ผู้คนที่เคยสงสัยกลับกลายเป็นผู้กราบไหว้ และพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยกล่าวโทษเธอแม้แต่น้อย บางครั้งความจริงไม่ต้องรีบแก้ต่าง แต่เพียงรอเวลาให้กาลเวลามันเปิดเผยเองครับ